รักเอ่ยจริงหรือที่ว่าหวานหรือทรมานใจคน ความรักลอยเล่ห์กล รักเอ่ยลวงล่อใจคน หลอกจนตายใจ สวัสดีค่ะ ชาว เอฟ ซี คุยเรื่องดาวเข้าเรื่องดวง ชอบร้องเพลงนะ ร้องไม่เพราะก็ทนฟังหน่อย <laughs> วันนี้เป็นคลิปของชาวลัคนาราศีเมษ เป็นคลิปสุดท้ายของเดือนกุมภาพันธ์แล้วนะคะ ก็จะให้ดูว่าชาวราศีเมษนะเขาจะเจออะไรบ้างนะคะ นี่ลัคนาเขาก็จะเป็นตรงนี้ นี่คือปัตตนิของเขา ดาวจรต่างๆ ตามนี้เลย ลัคนาราศีเมษ ระวังรักซ้อนซ่อนรักจะเจ็บหนักนะจะบอกให้ เมื่อกี้ร้องเพลง ในเพลงก็บอกไปแล้ว จริงหรือที่ว่าหวานหรือทรมานใจคน ความรักร้อยเล่ห์กล รักเอ่ยลวงล่อใจคนหลอกจนตายใจ อ่า เราก็มาดูนะ ราศีเมษโดนอะไร เต็มเต็มค่ะ อ่า ลัคนา มีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนนะคะ แต่ว่าดาวอังคารโคจรมาที่ ภพกระดุมพระเป็นราชาโชคด้วยนะคะ แต่ยังไงก็ตามลัคนาราศีเมษก็ยังมีดาวมฤตยูลอยเด่นทับอยู่ มฤตยูกับดาวอังคารเขาอยู่คู่กัน เอ่อ เขาเป็นดาวบาปเคราะห์ทั้งคู่เนาะ บาปเคราะห์ทั้งคู่ ก็อาจจะทำให้ชาวราศีเมษมีความคิดอะไรแปลกๆ ที่ไม่เคยคิดมาก่อน ไม่เคยทำมาก่อน ก็อาจจะทำและคิดได้ เดือนนี้ชาวราศีเมษตกลาภะนะคะ เป็นเดือนนี้ตกเป็นเดือนลาภะของเขา มีลาภผมในเรื่องความรัก ใครแอบชอบใครแอบรักใครให้รีบบอกนะ บอกเลยจะได้สมใจเขาจะตอบรับรักคุณเลยล่ะนะคะ แล้วก็เป็นเดือนการเงินของเป็นเดือนเอ่อเดือนการเงินของคุณด้วยนะคะ สำหรับเอ่อคนโสดนะคะ คนโสดอย่างที่บอกว่าจะมีคนเข้ามาให้ดูใจนะคะ แอบรักแอบชอบ แอบมองเขาอยู่ คุยกันมาตั้งนานไม่เคยบอกอะไรเขาเลย บอกได้แล้ว รีบบอก รีบบอก ถ้าไม่บอกตอนนี้หมดโอกาสแล้วนะคะ อ่า เพราะอะไร เพราะตอนนี้เขาจะมองเห็นคุณแล้วนะ เขาจะมองเห็นความรักของคุณมีค่าแล้ว ความรักของคุณจะเป็นสีชมพูสดใสด้วยแล้ว ตอนนี้นะคะ คนโสดจะโชคดี รักมันเข้ามาแบบชนิดที่ว่า ไม่ตั้งตัวไม่ตั้งใจ เราอาจจะคุยกับเขา เล่นๆ แต่เขาเอาจริง อย่างนี้ก็มี อย่างนี้ก็มีนะ ทีนี้คนมีแฟน คนมีแฟนยังไงอ่ะ คนมีแฟนเนี่ยต้องใจแข็งนะ ต้องใจแข็งนะ เพราะว่า เอ่อ ความรักเนี่ย สดชื่น สดชื่นก็จริงอยู่ ความสำเร็จก็มี เพราะว่าสู้กันมาด้วยกัน เดินหน้ามาด้วยกัน อย่าเดินถอยหลัง อย่าหันกลับหลัง นะคะ แล้ว เป็นแฟนกันมานาน ควรจะชัดเจน นะคะ ชั่วโมงนี้อยากให้เกิดความชัดเจนกันขึ้น เพราะว่า เพราะว่า ช่วงเดือนกุมภาพันธ์น่ะ ดาว ยังมีตำแหน่งดีในเรื่องความรัก ในเรื่องความเข้าใจของคนเป็นแฟนกัน นะ ลองหันหน้ามานั่งคุยกันในวันแห่งความรัก กินข้าวคุยกันว่า เราจะวางแผนยังไงดีนะ แต่งกันเลยดีไหม หรือไปจูงมือกันไปบอกพ่อแม่ก่อนไหม วางแผนเก็บเงินไหม ปลูกบ้านซื้อบ้านอะไรเงี้ย เป็นช่วงเวลาที่ดี ทุกคนจะจะมีความสุนทรีในในความรักนะคะ ทีนี้ คนมีคู่ คนมีคู่เนี่ย เอาไว้สุดท้าย เวลาเวลาที่พูดถึงเรื่องความรัก ถ้าใครมี agenda เราจะเอาไว้สุดท้ายตลอด คนมีคู่ตอนนี้อาจจะมีเรื่องมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง จะมีการคบซ้อนนะคะ เตือนเลยว่าอย่าหาเรื่องใส่ตัวนะ เดี๋ยวพานจะเดือดร้อนนะ คนคนราศีเมษนะ เพราะว่าดาวมฤตยูยังทับตัวเองอยู่เลยนะ แล้วเล็งกับปัตตนิ นะคะ เล็งกับคู่ปัตตนิก็คือ ราที่ไปไปเล็งไปที่ราศีตุลนะนะ ก็คือ พวกที่คบซ้อนอยู่ อาจจะถูกจับได้ อย่าประมาท นะ เพราะว่าดาวมันเปิดอยู่ เดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนมีนาคมเนี่ย บริหารสับรางให้ดี ถ้าไม่ดีนะ อาจมีรายการพระบูนะ นะ และทำสู่นำคุณไปสู่การพังทลายของอาชีพชื่อเสียงการเงิน คุณอาจจะถูกฟ้อง เรียกค่าเลี้ยงดู เรียกค่าเสียหาย หรือ เขาจับได้ไปฟ้องเจ้านาย ให้ไล่คุณออกถ้าคุณเป็นข้าราชการนะคะ อันเนี้ยระวังให้ดี บริหารจัดการให้ดี วันที่หนึ่งอ่าวันที่สิบสามกุมภาดาวอาทิตย์เนี่ยเขาจะเข้ามาที่ ภพลาภะนะคะ จะโชคดี ชาวราศีเมษเนี่ยจะโชคดีก่อนวันวาเลนไทน์นะ ใช้วันวาเลนไทน์ใช้เงินในวันใช้เงินในวันวาเลนไทน์ให้เป็นประโยชน์กับความรัก นะคะ แล้วคุณก็จะได้ ของขวัญจากคู่ของคุณเป็น ของขวัญชิ้นใหญ่เลยล่ะ หรือไม่ก็เป็นของสำคัญในชีวิต อันนี้พูดถึงทุกคนเลยนะ ทั้งคนโสด คนมีแฟน คนมีคู่นะคะ คุณอาจจะได้ของกำนัลหรือของขวัญวันวาเลนไทน์เป็นชิ้นที่แบบว่าคนโสดอาจจะได้ของที่เป็นคำสัญญาว่า เราจะมาเป็นแฟนกันนะ คนเป็นแฟนกันก็อาจจะได้แหวนมั่น เราตกลง มั่นกันนะจะครองชีวิตไปด้วยกัน คนมีคู่นะคะอาจจะมาเอาใจ สำหรับคนที่มีรักซ้อนนะอาจจะมาเอาใจ กลัวแฟนจับได้หรือกลัวแฟนสงสัยก็เอาใจให้ลืมลืมอาจจะซื้อรถ ซื้อบ้านให้ใหม่ ก็ได้ นะแต่สำหรับคนที่รักเดียวใจเดียวก็ขอให้รักเดียวใจเดียวตลอดไปเพราะว่าการที่คุณมีรักเดียวใจเดียวเนี่ยเป็นความสุขที่สุดแล้วค่ะคนเดียวก็ยุ่งจะตายหาแล้วเนาะจะมีสองสามสี่ห้าไปเพื่อ ไม่มีความสุขเลยชีวิตแล้วยิ่งตอนนี้ดาวมฤตยูนะอยู่ตรงนี้ด้วยนะคุณระวังเถอะ เวลาเวลามันมีเรื่องขึ้นมา เลือดตกยางออกเสียเงินเสียทรัพย์เสียอาชีพเสียอนาคตไปเลย เตือนชาวราศีเมษ ดีก็ดีสุด ขาขึ้นก็ขึ้นขาลงก็ลงเลยนะ นะยังไงก็ขอให้ชาวราศีเมษดูคลิปนี้เอาไว้เป็นเครื่อง เตือนใจนะคะ เล็กๆน้อยๆ เราเรารักกันเนาะเราก็เอาอะไรมาแลกเปลี่ยนมาพูดมาคุยกัน พี่ก็ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องความรักมาให้ ใช้สติ ในการตรึกตรองนะคะในการดูนะคะ ขอบคุณชาวราศีเมษที่กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้นะคะ ถ้ามีความคิดเห็นหรือมีข้อ อยากรู้อยากแลกเปลี่ยนในเรื่องดวงดาวต่อกันหรือใครมีความรู้ เสริมมาให้พี่ได้พี่ก็ยินดีมากเลยเพราะพี่เป็นคนชอบเรียนรู้กับคนเก่งๆนะคะ ขอให้ชาวราศีเมษมีความสุขกับ วันวาเลนไทน์เดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรัก นะคะ โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ Happy Valentine ค่ะบ๊ายบายไปแล้ว